ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ โมงกว่าสิบโมงครึ่ง สายๆนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิป สวนทุเรียนในรอบ สามปีสิบเดือน นะครับ ให้กับ เพื่อนๆนะ ได้ดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงแต่ละเดือน นะครับ ไปถึงไหน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง การเจริญเติบโตของทุเรียน นะครับ ชมบรรยากาศ สายๆนะครับ ของวิธีชาวสวนคนบ้านนอก ดูการเจริญเติบโตความเปลี่ยนแปลง หลังจากมีพายุฝนเข้ามาชุดหนึ่ง หญ้าก็ขึ้นเร็วจริงๆ ถ้าทุเรียนขึ้นเหมือน อ่าสู้โลกได้ทุกอย่างเหมือนกับหญ้านี่นะ โอ้โหมันก็น่า นั่นมันก็คงคนปลูกทั่วประเทศแล้วนะ เพราะหญ้านี่อยู่ที่ไหนไม่ทำอะไรมันก็งามนะ <laughs> นะครับชมบรรยากาศพูดคุยกับเพื่อนๆ อย่างน้อยๆเดือนละครั้งนะครับ สวนทุเรียน บ้านสะพานหิน ทุเรียนเล็กแล้วก็สวนเล็กๆสวนไม่ใช่สวนใหญ่ปลูก เพียงแต่ว่า เอออย่างน้อยๆเราก็มีทุเรียนมีเงาะ มี เออทีนี้ก็จะได้ กิน นะครับมายงชิดนะ เดี๋ยวกลับไปถ่าย ให้ดูก่อน ว่าน่าจะได้กินอยู่ละปีแรกนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกมา มันมาดรอปอยู่ กี่ปีอ่ะผมไปทำงาน กลับมาต้นมันอยู่ประมาณแค่เอวเองนะ แล้วทีนี้ อย่างว่าแหละเราก็ประเภทอยากลองวิชา มันมีจอมปลวกเก่าๆนะ แล้วก็เอามาใส่ที่โคนเลย เขาบอกมันมีธาตุอย่างนึง เนี่ยใส่ในโคนมะยงชิดนี่แหละ แล้วมันก็ ออกมาเป็นพุ่มเป็นอะไรเลยนะแต่ หลังจากนั้นเนี่ย อีกสามปีนะนี่เพิ่งมีลูกนี่ปีแรกนี่ ต้นมันก็ไม่โตเท่าไหร่นะแต่มันก็มีลูกอยู่ ออกดอกเต็มต้นเลย ปีแรกได้ ไม่รู้ว่าจะจะหลุดร่วงอีกเท่าไหร่เพราะว่ายังมีลูกเล็กๆขนาดนี้มันก็ร่วง มะยงชิด อันนี้สายพันธุ์แท้เลยแท้ครับผม อันนี้ต้น ต้นนี้นี่ ปลูกสมัยแม่ยังอยู่นะนี่ อันนี้จะได้ชิมละ ครับลุ้นไปด้วยกันเนาะ ประเดี๋ยวต้อง พ่นเอาตัว ดักแมลงวันทองนะเนี่ย ครับชมบรรยากาศ นี่นี่นี่ดูโพรงนี้ ปีนี้ก็น่าจะได้กิน มะยงชิดกับเงาะก่อน เดี๋ยวปีหน้ามาลุ้นกัน ว่า จะ ให้ทุเรียนมีลูก บ้างและปีหน้านะ ชมบรรยากาศเพลินๆไปด้วยกันสายๆของ วันสุดท้ายวันที่ยี่สิบแปด ของเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนี่ สามปีสิบเดือน ก็ไม่ไปเรื่อยๆนะแต่ชุดนี้นี่ตัวนี้ฟื้นมาเยอะแล้ว ฟื้นมาได้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ พอเป็นคนนั่นน่ะเขาก็ นั่นแล้วนะนี่จะให้ดูนี่มัน มันเป็นแผลเรานั่นมันรัดมาแล้ว เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ผมไม่ได้ถากนะแต่เป็นคนนั้นเขาถากอยู่ เราก็ลองสูตรใหม่ ไม่ใช่สูตรใหม่อะไรหรอกความคิดเรา ก็ว่า เราก็ นั่นเฉพาะหน่อยๆนึงที่เปลือกเขาเสียเนี่ย เรานั่นแล้วก็ เอาปูน กับยา ฆ่าเชื้อราปนกัน แล้วก็ทา เนี่ย เออมันก็ทำให้เขารอด พอพวกเขามาดูเขาบอกตัดทิ้งเลยปลูกใหม่เราก็ ไอ้ตัดทิ้งเลยปลูกใหม่นี่นะเราก็ไม่ได้ความรู้เลยนะ มันก็ เราก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง ทีนี้เรารู้แล้วล่ะ ว่า เราจะเริ่มถ้าเขามีอาการแบบนี้ แล้วเราจะแก้ไขถ้าเราแก้ไขก่อนมันก็จะดีกว่านี้ ทีนี้เรารอช่วงใบเขา ใบเขาเหลืองแล้ว นะ แต่ทีนี้ มันยังไงอ่ะถ้ามันไม่ไหวอ่ะมันต้องตัดอยู่แล้วไง ก็เลยลองก็ลอง เผอิญมีไอ้ ปูนเทคโนมิกของอาจารย์ เขาให้ไว้อยู่ ก็เลยมาผสมกับยาฆ่า เชื้อรา เออมันก็ กลับมาได้แต่ทีนี้ก็ลุ้นดูมันจะกลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ นี่อันนี้ก็แตกใบอ่อน มันก็ยังมีบางต้นนะ ที่เรายังไม่กล้าอะไรมากมายเนี่ยแล้วเนี่ย แล้วเนี่ยมัน ไม่กล้ามากมันปุ๋ยจะเกินนะมันมันขาดจะว่ากรรมฐานนี่ขาด มันก็ไม่น่าใช่นะเพราะว่าที่เราผสมในปุ๋ยมันก็มีส่วนอยู่ มันก็เป็นอยู่ต้นหนึ่งแล้วมันจะเป็นอัดเป็นที่ดิน นะครับเป็นที่ อะไรก็ มันก็ค่อยๆไว้ละอย่าไปสันนิษฐานเยอะ แล้วก็อย่าไป สรุปเยอะว่ามันเป็นนู่นเป็นนี่นะเปลืองเงินทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย ต้นนี้อีกต้นหนึ่งอะ ที่ว่าอันนี้ท็อป เชื้อรามันเข้าเข้ายอดเลยนะเข้ากลางๆเข้ายอด เนี่ยเรา ใช้สูตรเดียวกัน ตัดแล้วก็ ทาแล้วก็พ่นแล้วก็เลาะโรยรอบโคนด้วย ปูนกับยาฆ่าเชื้อรา สองต้น เพราะยังเสียดายไงว่าปลูกมาฝ่า จะโตขนาดเนี้ย นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้แห้งไม่ได้แห้งมันก็เป็นตัว อ่าเขาเรียกว่า ในความคิดเราก็คืออมโลกอะ ถ้ามันยืนแห้งตายยังไงก็ต้องหั่น แล้วก็ฆ่าเชื้ออะไรก็ว่ากันไปเพราะมันมีเชื้ออยู่แล้วล่ะ เพราะถ้ามันไม่มีอะไรไปนั่นมันไม่ตายหรอก นะแต่บางสวนใหญ่ๆอ่ะ พอปล่อยมันยืนต้นตายมันก็จะพอกอยู่ในความคิดเรานะ ว่ามันเชื้อละเชื้อ เชื้อที่มันทำลายต้นทุเรียนอ่ะมันก็จะอยู่ใน อันนั้นแหละแล้วมันก็ไปกับน้ำบ้าง ไปกับอากาศบ้างอะไรบ้างมันก็นั่นอยู่แต่ที่เรา พยายามนะหาที่เนี่ยนี่ อันนี้จะได้ทำเป็น ที่เผากิ่ง แห้งของ อ่า ทุเรียนเงาะอะไรที่เรานั่นๆนะ ตอนนี้ บรรยากาศไม่ดีเราก็กองกองไว้ก่อน เดี๋ยวเขากำลัง อะไรนั่นอยู่ อี เอ็ม สองจุดห้า สองจุดหก อะไรอยู่ นะ แต่มองนะจังหวัดตราดในบ้านผมนี่ มันก็ไม่ดีอะไรมากมายหรอก ขนาด คนมีเงิน เขาก็ทุกดินตามกฎหมายต้องมีอะไรคุม ข้างถนนนี่ลองไปขับเด็ โอ้โหมอเตอร์ไซค์นี่ ฝุ่นเข้าจมูกมากกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อีกฝุ่น ฟุ้งเลยก็ไม่เห็นมีใครพอ เจอคนมีเงินเจอคน มีพรรคพวกนู่นนี่ก็ไม่กล้าที่จะไป อะไรกับเขานะคนส่วนมากก็กลัวเขา แต่ พอเจอคนที่ ไม่มีอะไรบางคนก็ไปข่มขู่เขาบ้างอะไรบ้างเนาะก็ว่ากันไป อันนี้ก็พูดคุยเล่นๆนะ อย่าไปซีเรียสพาดูบรรยากาศ ทุเรียนมันมี แตกใบอ่อนอะไรอย่างนี้แตกยอดไปเรื่อยๆมันก็โตไปเรื่อยๆนะ ถ้ามันไม่แตกเนี่ย อันเนี้ย มันมีเชื้อราช่วงเนี้ยมัน มันมีเพี้ยหอย เราก็พ่นยาไป สองครั้งแล้วนะ มันก็ยังมีจุดๆอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะพ่นยาฆ่าเพี้ยหอยอีกทีหนึ่ง มันเกาะใบแล้วใบมันเสียไปเลยนะ ทีแรกๆเราก็ ยาตัวนั้นเราก็ว่าเอาอยู่ แต่พอมาครั้งที่สองที่สามไม่อยู่ ก็ต้องสู้กันไปเนาะ เพราะมันมีเชื้อราเข้า เนี่ยมันเข้าตั้งแต่ใบอ่อนนะเนี่ย อ่าอันนี้นี่ มันตัวมันหล่นหมดแล้วแสดงว่า มันโดนยาแล้ว แต่ใบมันก็ต้องรอชุดใหม่ ครับ ชมบรรยากาศเพลินๆดู สวนทุเรียน เล็กๆประมาณร้อยกว่าต้นนะครับนี่ นี่อันนี้ มะละกอเนี่ยมันพันธุ์ฮอลแลนด์แท้เลยนะ <laughs> ไม่ได้อะไรมันจะไว้กินเพราะว่ามัน สมัยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะนานมาแล้วล่ะหลายปี ผมเคยผมเป็นแรกๆเลยนะที่ปลูก ไอ้มะละกอฮอลแลนด์เนี่ย แล้ว ปีแรกอะมันจะไม่อะไรมากอะผม พอปีที่สองอะ มันต้องพ่นยาเยอะ แล้วแมลงวันทองอะไร โอ้โหมันเล่น พอ นั่นมันลูกมันนั่นมันก็จะเป็นคล้ายๆกับท็อปเป็นจุดๆๆอีก ขายไม่ได้อีกอะไรอีกผมก็เลยไม่เลิกปลูก พอปีแรกอะพอได้เงินใช้อยู่ พอปีที่สอง เอ๊ะมันเริ่มจะเข้าเนื้อไม่ใช่เรื่องละนะเลยหยุด อันนี้ก็จะกลับละ นะครับ เดี๋ยวข้ามไป หมอนทองแถวสุดท้ายเลยแล้วกัน นะครับชมบรรยากาศคร่าวๆอย่างน้อยก็เพื่อ ดูความเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันเนาะ ว่า แต่ละเดือน <laughs> ทำอะไรไว้บ้างนี่ ตัด สางหน่อกล้วย แล้วก็ตัดหญ้า เนี่ยตอนนี้ตอนนี้น้ำท่วมถึงโคนเลยช่วงหน้าฝน แต่เราพอมีวิชาไง เราก็เลยพอนั่นพับเรายา ปูนกับชลา ชลาโรยรอบโคนไว้ก่อนมันก็เลย แล้วก็ พยายามให้ปุ๋ยทางดินน้อยหน่อย เพราะตลอรากเขา เราสังเกตง่ายๆนะทำสวนเนี่ย ถ้ามันมีใบอ่อนทำแทงใบอ่อนแสดงว่ารากเขาเดินอยู่ เนี่ยเนี่ยมีใบอ่อนเล็กๆเนี่ย นี่ไม่ได้เก่งนะคุยคุยพูดคุยกันสนุกสนุกนะ อย่าไปซีเรียสนะเนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่ารากเขาเดินถ้าเราให้ปุ๋ย ทางดินโดยที่ว่าไม่ได้ให้มากนะให้บางๆนะ เขาก็จะได้กิน แต่ถ้าให้มากๆเนี่ย มันก็จะไปทำให้รากที่มันเพิ่งจะโผล่เพิ่งจะมาดูดกินอาหารน่ะ มันดูดกินไม่ได้เพราะมันเค็ม นะ พอมันเค็มปั๊บรากมันก็เสีย มันเสียมันมาดูดขึ้นไปที่ลำต้นไม่ได้ มันก็มีปัญหา นะครับ พอดีก็สวนใหญ่ๆจริงๆนะ ที่เขาทำ ปีหนึ่งหลายๆสิบล้านอ่ะ เผอิญมีพวกกันเขาไปเป็น หัวหน้าคุมอยู่แล้วเขาก็บอกว่า เขาไม่ค่อยให้ทางดินละเดี๋ยวนี้ นะเขาให้เป็นปุ๋ยน้ำโอ้ นั่นแรง คือแรงไม่ใช่แรงอะไรนะ แรงเงินแรงกระตัง แต่นั่นเขาคือ คือค่าใช้จ่ายเขาเยอะ ก็ เขาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ อาทิตย์หนึ่งอ่ะพ่นยาถ้าก็พ่นยาหรือก็ทำอะไรแล้วแต่ ค่าใช้จ่ายต่ำสุดไม่ต่ำกว่าแสนต่อครั้งนะ โอ้โห เราฟังเออรายได้มันก็ต้องไปงั้นทำไมเขาจะเอา อะไรมาจ่ายลูกน้องเขาล่ะ มันก็ต้องมานั่นนี่เราทำ ตามแบบชาวบ้านเลยแหละ ทำเองทำคนเดียวเจ้าของ ที่เจ้าของสวนเป็นลูกจ้างตัวเองอยู่ ยังไม่รู้เลยว่าค่าแรง สามร้อยกว่าบาทก็ตัวเองนี่แต่ละวันนี่ มันจะคุ้มหรือไม่คุ้มเราก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรตรงนั้นไงแต่เราเออ เราได้ทำเราได้เรียนรู้ นะ ถามว่าทุกคน ถ้าเราอยากรวย อยากอะไรมากนะ มันปันนี้แล้วนะ <laughs> ไม่ต้องบอกอายุนะก็ก็มันก็พอสมควรแล้วนะ ถ้ามันจะรวยมันก็คงจะไปก่อนรวยนานแล้วล่ะ ดังนั้นพอเสือพอมีถ้ำให้อยู่ มีที่หาอาหาร มีอะไรบ้างเนี่ยมันก็น่าจะโอเคแล้วล่ะเรา ต้นทุนมันไม่ได้ อย่างเขามีโอกาสก็สะสมบุญกุศลไป นะนี่ อันนี้เนี่ยพอมา ชุดเนี้ย นะ มัน เพิ่มตัวโน้นตัวนี้ไปแล้วเออมัน พอมันแตกใบอ่อนเนี่ยนะพอมันยืดยืดไปทิ้งทิ้งมันยืดมาเยอะนั่นเนี่ย มันคาบใหม่ๆนะยืดมันเป็นคืบไปนะแล้วเดี๋ยวมันก็เนี่ยพอมันมีอีกเนี่ยมันก็จะแทงเข้าไปอีก มันก็จะโตนะถ้ามันไม่นั่นมันอั้นเขียวมันก็ อยู่กับที่นะครับเดี๋ยว พาเดินไปชมเงาะหน่อยนะ ครับชมบรรยากาศคร่าวๆพอประมาณมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ ทำ ทุกวันเดี๋ยวก็ตัดหญ้า ล่องโน้นล่องนี้ อันไหนที่ว่ามันนั่นเราก็จะพ่นยาฆ่าหญ้า เผอิญ สั่งมา เอ๊ยยาฆ่าหญ้านี่ อันนี้ไม่ได้ไปโฆษณาให้เขานะไม่ได้บอกยี่ห้อหรอกนะ ไปหากันเราเอง นะ ไอ้กะลอนมันจะสีเหลืองๆอะนะ อ่ามันก็ราคาอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทอ่ะ เอ๊ะแต่ว่ามันคุมหญ้าได้นานนะ แต่ถ้าใกล้โคนผลไม้ผมว่าไม่ไม่เก่งเพราะผมไม่เคยกล้าพ่นเพราะว่า ผมว่ามันน่าจะแรงอยู่มันเป็นยาดูดซึม นะครับเนี่ยไอ้เนี่ยพวกที่เนี่ยในขอบขอบเนี่ยเนี่ยที่ผมพ่นยังมีใบ นี่นานแล้วนะสามเดือนนะเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ย จนกระทั่งมันเริ่มที่จะนั่นละ ให้ดู ต้นนี้ออกปีแรกเงาะธรรมชาติ ก็ไม่ไม่ไม่มากนะ แต่ก็พอได้เห็นดอกอยู่ เดี๋ยวไปอยู่ต้นปีที่แล้วที่มันได้กินมาสามลูก ปีนี้ ออกเยอะเลย แล้วก็มีอันนี้เพิ่งจะ นั่นอยู่นะเพราะเงาะ ซื้อมาปลูกอยู่ห้าต้น นี่อันนี้เป็น อ่าพวงมณี พวงมณีผมชอบกิน แต่มัน เนื้อมันน้อยนะแต่เนื้อมันอร่อย <laughs> เหมือนคนในเมืองอะ ราคาแพงเขาไม่ว่าหรอกคนเขามีกระตังเนี่ย แต่ขอให้มันกินแล้วมันถูกปากมันอร่อย นี่ เนี่ยดอกมันก็ นั่นอยู่ผมก็ไม่ได้พ่นอะไรนะรอให้แมลงมันมาไม่ได้ ไปพ่นไอ้เกสรเกสรอะไรอะไรยังไง ก็ทำเต็มที่เต็มทางอะไรไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ผม ผมรอให้มันมองเหมือนเหมือนกับติดก่อนแล้วผมถึงจะพ่น ยาเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ก็น่าน่าจะนั้นละออกออกออกเม็ดออกเห็นเห็นละ เพราะอันนี้เราเน้นเอาไว้กิน แต่มันมันมันเยอะอาจจะได้ขายนะ นะครับนี่ มันก็ค่อนข้างติดเยอะนะแต่ต้องรอ คือถ้าเป็นนะเขาต้องพ่นยาเขาไม่ให้ดอกมันนั่นแต่นี่เราคิดว่า ช่วงมันกำลังผสมเกสรนี่ให้แมลงมันมาช่วยก่อน เนี่ยมันก็ติด แล้วเดี๋ยวพอเขาเริ่ม เนี่ยมีแมลงบินบินอยู่ถ้าพอเขาเริ่มเข้า เริ่มเห็นพอเป็นปุ่มอ่ะ เราถึงจะพ่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นปุ่มแบบนี้นะ ไม่ไม่ไม่รู้มันจะ เห็นชัดหรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะพ่นปุ๋ยพ่นให้ความหวานให้ปุ๋ยเขา อันนี้ก็เริ่มละ ครับมาชมบรรยากาศ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมครับ ก็ช่วย กดติดตาม หรือกด แต่ไลค์ให้ด้วยนะครับขอสักหนึ่งไลค์ก็ยังดี นะครับเดี๋ยวผมก็ จะจบคลิป ไว้ประมาณนี้นะครับ ชม ลุ้นเงาะไปด้วยกัน นะครับ ไม่รู้ล่ะได้กินแน่ๆแต่จะถึงได้ขายหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจ นะครับชมบรรยากาศ โดยรวมคร่าวๆประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอให้มีความสุขนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ และก็เดือนต่อๆไปนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย โรคภัยไข้เจ็บจะได้เบียดเบียนขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ